สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ วันนี้เพื่อเฮงกับสิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ผมมาตามตัวเลขของแม่อุทัยเทวีนะครับได้ยินว่าป้าป่าเพิ่นเห็นนะครับ แม่อุทัยเทวีเพิ่นว่าตัวเลขงามงามสั่นเพิ่นเคยได้นำ เพิ่นเคยเห็น เพิ่นเคยได้เพิ่นก็ได้ อยากเอามานำเสนอให้พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะครับ ว่า คันเพิ่นได้ขึ้นมานี่สิเป็นตัวใดนะครับเพิ่นว่าเพิ่นเห็นแล้ว อยู่หม้องนี้ได้สามสี่มื้อแล้วอยู่ตามหม้องเก่าว่าซั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวผมยังสิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ผมมาไปส่องเบิ่งตัวเลขของแม่อุทัยเทวี นำกันนะครับ พี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยครับ เด้อนะครับ ทางช่องข่าวไทบ้าน ผู้ท่านได้กดติดตามก็กดติดตามนะครับ ผู้ท่านได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไว้นะครับ เด้อพี่น้องจะได้ รับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่พ่อเฮงได้ลงคลิปลงไปนะครับ ได้อัปโหลดคลิปลงไป เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะครับ ว่าป้าป่าเพิ่นสิเห็นเด้เชิญท่านผู้ชมมาติดตามรับชมไปพร้อมๆเฮงเลย
หูเปิดตาเปิดโชคเปิด
ลูกหลานเบิ่งบ่เป็น
อืม
ลาภ
บ่เห็นเห็นเห็นเป็นตัวชัดๆงามๆนี่เด้อ
จังไหนมาพ่อเนาะ
แต่จังหวะจังจังไปพ้อโอ้ยจักมือข่อยคือ
อันเหี่ยวบ่นั่น
บาดเนาะ
เอาคือห้องออกออกแท้
เจ็ดสองบ่เนาะนี่
เจ็ดสอง
นั่นแม่นบ่ให้หยังนี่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 
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
นี่แม่นหยังน้อนี่เนาะน่ะ โอ้เนาะ บ่ได้บีบเด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นนอนอยู่ซื่อๆเด้อบ่ได้บีบเพิ่นเด้อแปดแปดหยังมามีออดก็บ่มาเบิ่ง
ใช่นะ
อันนี้มันคืออิหยัง โอ้ยอิหยังเนาะ ว่าจังใดเฮ็ดจังใด
เอาแว่นบ่
เห็นอยู่มันก็เห็นอยู่แต่ว่ามันบ่เป็น ตัวแม่นก็เห็นคักอยู่นั่นแหล้ว อืม
ที่อันจับมือมันออกเด้อ
สองเจ็ดดิ
สองเจ็ดบ่ฮึ
นี่ป่าเห็นตัวใด
เจ็ดซะ นี่แม่ยายออดจะว่าอิหยังนี่
ประกาศน้ำเบิ่งกันนะ
จับให้มันตึงๆในแม่เนาะ
อืมข่อยแฮ่งบ่เห็นข่อยบ่เห็นหุงเลยนะ
อืม
อืม
อืมที่เหล็ก
เห็นบ่มาแตะเก่ามันคือชัดแท้ชัดแท้
นี่แหมเป็นหยังเจ้าว่า
อืม
เปลี่ยนข้างกันเบิ่ง
เลขสี่เลข
นี่อันนี้เลข
สี่สามตัวนั้น
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเปลี่ยนข้างกันเบิ่งเออ
อืม เห็นหยังซั่นในโทรศัพท์นั่น
บ่เหลียวเห็นหยังตา
โอ้ยอันนั้นเพิ่นพ้องเพิ่น
อันนี้อันนี้สองเจ็ด อันนี้เลขสาม
สองเจ็ดสามเจ็ด
อืมแม่น
สองเจ็ดสามเจ็ด
อันนี้สามเจ็ดอันนี้สองเจ็ด
เอาไปเอาแว่นมาแล้วบัดนี้ <laughs> เบิ่งกันนะผู้ใส่แว่น
ใส่แว่นเบิ่ง เพิ่นหายได้แหละเพิ่นบอกอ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 อกแล้ว
นี่บ่เลขสามนี่บ่เลขนี่เลขเจ็ด
ออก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 ว่าซั่น
นี่แม่ยายออดว่าเลขเจ็ดนี่
อืม
แต่ว่าข่อยตัวนี้ข่อยสงสัยนี่
นี่บ่นี่เลขสาม
สงสัยเออ
เขาคือห้องดีแท้
ห้องตัวสิออกแล้วนั่นน่ะ
อืมหันห้องแม่
อืม อันนั้นดีแท้คือบ่เหี่ยวแน่คุณแม่คุณพ่อจวกออกจากบาทได้แม่นหยัง
จวกมันก็ถูกนี่แหล้วเนาะ
แต่เด็กคืนนี้ข้อยก็ถือหลายกว่าหมู่แหล้ว
เหี่ยวถือผู้ละเพื่อนถือ
อิหยังน้อนี่เนาะอันนี้เพิ่นว่าเลขห้าเพิ่นบ่มีหาอันนี้ทางเทิงนี่
ใช่
อันนี้เพิ่นหางเทิงห้าแต่ทางเทิงเพิ่นบ่มีอันนี้นี่
บ่มันเลขสามเลขสาม
อันจะว่าเลขสามแม่นบ่
อืมเลขสามจ้ะ
นี่จั่งซี้ล่ะเห็นบ่บ่คือกันเห็นบ่
คือห้อง
มันสิเบิ่งคือได้คืออืมทันนั้น
อืม
แม่นอยู่บ่อันปลาแม่นเลขสี่บ่นี่สี่คักคักนี่สี่
ห้าหนึ่งบ่ แม่อึ่งว่าสี่นั่นน่ะโอ้แม่ใหญ่ออดว่าสี่นั่น
สี่นี่สามอืม
แต่ว่าเลขสองนี่ตัวหนึ่งอ่ะ
นี่เลขสองตัวนี้
เออเออนั่นล่ะเลขสอง
นี่เลขเจ็ดนี่
เออสองเจ็ดก็มี
อืมข้อยบ่ได้นำหมู่
สองเจ็ดสี่
ไปสี่อัน
สองเจ็ดสี่
แม่นบ่
เอากันสี่กับสาม
นี่เลขสองกับเลขเจ็ดชัดอยู่
ทางใต้พี้
อืมสามเจ็ดนี่เด้มัน
ตาก็บ่เห็น
อืม
งามนี่
เออสามเจ็ดนี่คู่กันน่ะงามอยู่
สี่อันอ่ะ
เลขสองอยู่ไกลกว่าหมู่
อืม
นี่เลยสี่งามแต่สี่สามเจ็ด
อืมก็บ่เห็นจักตัวอืม
เห็นบ่นี่สี่สี่สี่นี่นี่
ใช่
บ่บ่บ่เป็นตัว
นี่เลขเลขสี่
สี่
เลย
เจ็ดอยู่ทั้งก้นบ่ออดสี่สามเจ็ดบ่
สามเจ็ดสี่สามเจ็ดสี่สองเจ็ดนะ
เลขเจ็ดอยู่ทั้งก้นอัน
นี่สี่
มันมีเลขสองอยู่ทางใต้เนี่ย
สาม เลขสองเจ็ดอยู่ทั้งใต้สี่
อืม
สี่
สามเจ็ด
บ่เหี่ยวเลยเนาะ
สองเจ็ด
คือว่า
สี่สองเจ็ดสี่สามเจ็ด
ซะมารู้แท้ออดเฮ็ดไปไสก็บ่ไปไสมาโอ้ข้อยละบ่บ่ได้นำหมู่ดอกมันกันน่ะอีแม่เอาใหม่กันน่ะเอาแม่
นะ เอาเบิ่งกันนะผู้จับ
สี่สามเจ็ด
อืม
อืม
ห้องงามแต่
น้องม่วนเนาะอันใหญ่ๆข้อยเพิ่นว่าเป็นแปดใหญ่ๆนี่
หืม
ตาข้อยบ่คือหมู่ข้อยเพิ่นเบิ่งอันใหญ่ๆพี้เด้พี้พี้
แปดกับแปดสามนั่น
แปดสาม
สามตัวบางใหญ่
แปดสามโอ้ยแล้วบ่เหี่ยวเนาะเอ้าได้แล้วแล้วเอาเอาตัวใดว่าตัวใดในหั้นเห็นแล้วบ่
หืม บ่เหี่ยว
มันเที่ยงมันบ่ายไปเย็น
บ่ายโมง
บ่ายโมงกว่า
บ่ายโมงเหรอสิป้า
บ่ายโมง
บ่ายโมงกว่า
เก้านี่เด้อ
เอาอยู่มังหันบ่มังหัน
อืมนั่นดิ
เออนั่นแหละอยู่ในห้องแหละ
อืม
เพิ่นนั่งกวักนั่นแหละ
มันห้องสิจังเห็นมัน
อืม
บ่แล้วมันก็เป็นหมองของเขาหั่น
อยู่หม้องเก่าเสยยังบ่หนีไปไสมาไส
เอาลงไว้หม้องเก่าเลยบ่
เออ
เอาหม่องเก่าเพิ่นเคยอยู่เพิ่นก็สิอยู่ตัวเนาะสี่สองเจ็ดสี่สามเจ็ดเอาไม่งั้นนั่นไปแล้วพุ่น
กลับ
อย่าลืมเด้อล่ะ
สามเจ็ด
ผู้ย่างเมื่อก่อนหมู่อย่าลืมเด้อฮอดมื้อมาผัดว่าบ่ได้นำหมู่เพิ่นสิว่าเด้หั่นน่ะ <laughs> เออ
แล้ว
เลขแม่อุทัยเทวีสี่สามเจ็ดสี่สองเจ็ดเนาะ
สี่สาม
ก็สิบ่แม่นหม้องแรกข้อยบ่
สี่สามเจ็ดสี่สองเจ็ด
แม่ใหญ่ถึงเพิ่นนั่นฟ้าวเมียเพิ่นจักสิให้อันนั้นบ่ทันได้ฝันจั่งสิให้อันนั้นเพิ่นใหม่
อืม เพิ่นว่าเพิ่นฝันอยู่เด้
นั่นล่ะเพิ่น
เพิ่นว่าสิเว้าก็เลยว่าจะเฝ้าฝันนั่นดอกเอากับเขาวเอาเขาไปส่งกันสร้างกันเท่านั้น
อันนั้นมันได้โดนเพิ่นเลยอั่น
อืม
ไปหาเพิ่นอยู่เรือน
เดี๋ยวสิไปหาเพิ่นอยู่เรือนอยู่
อู้สุดบังหันแม่เนาะเพิ่นละว่าเพิ่นละบอกข้อยคักคือหยังนี่
พอดีได้ ไผยายเถิงอ่ะ
เออ
เพิ่นบอกถืออยู่ซั่นบ่ว่างั้น
ซื้อโลดเด้อซื้อโลดเด้ออันอันอันหกหนึ่ง
เพิ่นบอกหมู่ซื้อหกหนึ่งแต่เพิ่นบ่ซื้อ
บอก เอิ้นบอกหมู่หมู่ลงสิมาเอิ้นบอกหมู่กากๆอยู่
บอกหมู่อยู่วัดน่ะ
อืม
นี่ถึงแหม
เจ้าของเพิ่นบ่เอาติ
เพิ่นผัดบ่เอาเป็นว่าตัวเพิ่น
เพิ่นเพิ่นบ่ซื้อ
อืม
เพิ่นบ่มีเงินซื้อ
แม่ใหญ่คำเพิ่นมาซื้อนำไผล่ะอยู่เรือนข้อยเพิ่นว่าเพิ่นซื้ออั่นลอตเตอรี่นำบักคนสิบหกไปซื้อใต้ดินซื้อหกหนึ่ง
อืม
คือได้ แม่ใหญ่คำเพิ่นฝันว่าอิหยังล่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นไผ
ว่าเพิ่นไปซื้อกลับไว้ติ
อืม
คลิปนี้ก็สิมีสี่สองเจ็ด สี่สามเจ็ดลืมนั่นนั่นเนาะลืมไทยอันไอ้ไอ้ภาพนิ่งไหม
ใช่
ไปแคปแคปภาพนิ่งเฮ็ดภาพนิ่งแม่น
ใช่ ใช่อันนี้ อืม
ลืมถ่ายภาพนิ่ง
ใช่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 
แคป
แต่ว่าแต่ว่าก็เห็นแล้วล่ะวะเดี๋ยวไปแคปแคปเบิ่งคันบ่คันเป็นภาพนิ่งสิเบิ่งง่ายนะสี่สามเจ็ด สี่สองเจ็ดนะครับเอาพี่น้องท่านผู้ชมครับบัดที่นี่ก็มาเบิ่งนะครับเบิ่งกันเต็มเต็มเบิ่งนะครับว่าพี่น้องเห็นเป็นตัวใดนะครับพอเห็นเห็นเป็นสี่เจ็ดสามนะครับเออสี่สามเจ็ด สี่เจ็ดสาม สี่สามเจ็ดแล้วก็สี่สองเจ็ดพี่น้องท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อเป็นเลขของแม่อุทัยเทวีนะครับงวดที่ผ่านมาป้าป่าเพิ่นก็โชคดีกันเฮาเบิ่งนะครับเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยเพอเฮงบ่ได้วงกลมให้นะครับกันเฮาเบิ่งจังซี่ก็สินี่นะครับสี่สามเจ็ด สี่สองเจ็ดแล้วก็แปดสามเด้อครับเด้อเอาให้พี่น้องเฮงๆรวยๆนะครับสุขๆมันๆร่ำๆรวยๆนำกันทุกท่านทุกคนเด้อครับเด้อกับเลขแม่อุทัยเทวีนะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ